โอ้ ลั่นทุ่งเลย ขึ้นบ่อลั่นๆเลยครับ อืมเอา สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานเงินล้านครับ เจ้าดูซาน ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ โอ้บุ้งกีเขาใหญ่จัดครับ หนึ่งจุดเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หรือเปล่า หรือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นี่แหละประมาณนี้ ใหญ่จัดครับ เล่นงานหลวงครับ โอ้โห ห้าตักรู้เรื่องอ่ะ อืม นี่ครับงานหลวงมันต้องบุงกี่ใหญ่ แป๊บเดียวรู้เรื่องครับ ต้องเอาซาซิก สองร้อยขีดหนึ่งมายืนคู่ครับรุ่นนี้ แต่ว่าผมว่าน่าจะแพ้ <laughs> ดูซานครับเพราะว่า ดูซานนี่บุกี้ใหญ่ครับไป ไหวเปล่าลูกแปะ เอร้อยเจ็ดห้าแรงมาครับ อากาศร้อนมากครับพี่น้อง สบายสบายครับแตะแตะเองเนี่ย ดูเสียงเครื่องยนต์นิ่มมากเลย เห็นไหม แต่จะ หก บี จี ครับตัวนี้ Isuzu หก บี จี ก็จะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า ขุดไปไล่ขี้ตมไปครับ มาแล้วครับรถคนสวย น้องปีใหม่ดำซิ่งครับ คลิปที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปแล้วครับ บอกใจมันรัก ชอบรถดำ ลงมาแบบเนิบๆครับ ขับเซียนอยู่ครับไม่ธรรมดา ตอนนี้ขึ้นสถานะโสดนะครับพี่น้อง เออ เก่งครับเก่ง ฝาท้ายไม่งามอีกแล้ว นิ่มนวลครับ ดูเหมือนช้าครับแต่ว่านี่เวลาอุ้มดินนี่ก็ได้มาเยอะอยู่ นี่ครับ แกบุกี้เดียวก็เกือบเต็มรถแล้ว เดี๋ยวไปทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ อ้าวกระจกลงไม่ได้เหรอ
กระจกหนูหนูถอดออกเพราะมันชอบ้ค้างไง
โอ อ๋อ
ค้าง
อารมณ์ค้าง
ใช่มันไม่มันไม่สุดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยไม่เกี่ยวกระจกค้างเหรอ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ยี่สิบกว่า
ขีดเอาเหรอ
อะไรนะใช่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 
อ๋อไม่มีใครแจกตั๋วเลย
ไม่มีจะให้พระมาแจกก็กระไรอยู่เกรงใจ
อ๋อเทให้วัดเหรอ
ใช่ใช่ให้วัด
อ๋อทำบุญ
หนูไม่รู้อ่ะเขาบอกให้เทสาธารณะนะ
<laughs> โอเคโอเค โอ้ ลำบากผู้สาวแท้ลูกแม่ ไป โอ้ยเขาวนท่อมาหรือเปล่าเนี่ย อ้าวฟูโซ่หายไปไหน วิ่งกันสองคัน สงสัยรถพังแล้วฟูโซ่ เที่ยวละสี่สิบบาทครับ วิ่ง จอจอเลยครับ วันหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบเที่ยวนะครับ น้ำมันก็น่าจะ ห้าหกร้อย ก็ก็อยู่ได้อยู่ อืม โอ้มาแล้ว เนี่ย เราจะจอดใส่กระบะหรือเปล่า เอประตู ไม่เหมือนกันนะครับ ดูสีไม่เหมือนกันเลยประตู น่าจะ มีล้มมาครับคันนี้ ไป อู้ จัดหนักจริงครับ นี่ถ้าใส่คอกมาด้วยแจ๋วเลย อืม อ๋อ ไม่รู้กี่แรงมาครับแต่โอ้ขึ้นบ่อไหวเอาไม่ธรรมดาครับ ผมให้ร้อยยี่สิบแรงมาแล้วกันคันนี้ เลยเลยตา อืม รอชมการออกตัวครับว่าจะรอดไหม อากาศร้อนมากเลยยังไม่เมษาเลย ใส่เท่าเขาหรือเปล่า รถเล็กครับแต่ว่ากระบะยาวอยู่ มาแล้วครับคนสวย โสดลูกหนึ่งนะครับวันนี้ ไป เสียดากไหม นี่เบิร์นก่อนนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับ เลยเลยเลย แต่ก่อนน่าจะมีปลาอยู่นะแต่เหมือนน่าจะหักหรือเปล่ากันเนี่ย ปลายท่อ โอ้ดูหุ่นเหมือนมันใหญ่กว่าตัวซาซิกสองร้อยนะ เหมือนจะใหญ่กว่านะ ถอยเลยครับ วิ่งสบายใจเลยครับไม่ต้องรอคิวครับมาถึงก็ได้ใส่เลย บ่อนี้เดี๋ยวจะมีรถแมคโครมาลงอีกนะครับ อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวจะมาติดตามให้ดูกันเรื่อยๆครับ บ่อใหญ่อยู่ครับเนี่ย น่าจะอีกนานครับ ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก นี่ เอาอีกเอาอีกตักหนึ่งอีกตักหนึ่ง อืม โดนจัดหนักเลยครับน้องปีใหม่ อืมไป โอ้โห ลั่นครับ ขอหามาปู แจ๋ว เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ครับสวัสดีครับคลิปนี้โอ้ยร้อน บ๊ายบายครับ